หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ 51 นะครับ any any นะครับ แปลว่าบ้าง ใช้ทั้งกับนามนับได้และนามนับไม่ได้ แต่จะใช้ในประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้ในประโยคบอกเล่า ดังตัวอย่างประโยคเช่น Do you have any friends in London? คุณมีเพื่อนในกรุงลอนดอนบ้างหรือไม่ อันนี้ถือว่าเป็นประโยคคำถาม ส่วนอีกประโยคหนึ่งนะครับ You cannot choose any dresses in my cupboard. คุณไม่สามารถเลือกชุดต่างๆได้เลยนะครับนะในตู้เสื้อผ้าของฉัน เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ cannot หรือ you can't ก็ได้นะครับ
เพราะว่าได้ไลฟ์สดไว้ถึงหน้าที่ 50 แล้วนะครับนะหนังสือ Enterprise 5 นะครับสำหรับนักเรียนชั้นม.5 คำสั่งนะครับก็บอกว่า cross out the word that does not belong in each sentence. Cross out นะครับแปลว่ากาออกไปนะครับ หรือนำออกไป the words นะครับคำศัพท์ that ซึ่ง does not belong in each sentence ซึ่งนะครับไม่สามารถที่จะเข้ากันได้นะครับนะกับความหมายของคำอื่นๆ Check in your dictionary นั่นก็คือนักเรียนต้องแปลในพจนานุกรมนะครับ ถ้าเกิดว่าแปลไม่ออกแต่ถ้าแปลออกก็โอเคเลย ดังนั้นนะครับนะข้อที่ 1 the cast is นะครับการคัดเลือกนักแสดงนั้นนะครับ is amazing นะครับเป็นอะไรที่อัศจรรย์ challenge เป็นอะไรที่ท้าทาย fast รวดเร็ว ดังนั้นคำที่แตกต่างไปจากพวกก็คือคำว่า fast นะครับรวดเร็วใช้ไม่ได้ตอบ fast นี่คือสไตล์การสอนนะครับของคุณครูอภินันท์นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมหรือนักเรียนเพิ่งเปิดมาเจอนะครับ คุณครูจะเฉลยให้ละเอียดแปลให้ด้วยนะครับนะแล้วแต่ว่าไม่ได้วงกลมให้หรือไม่ได้เขียนให้นะครับ นักเรียนต้องฟังข้อ 2 The special effects are fantastic กับ imaginative และก็ slow เทคนิคพิเศษนะครับที่ใช้ในภาพยนตร์นั้น fantastic นะครับนะน่าทึ่ง หรือเป็นอะไรที่น่าตกตะลึงนะครับนะเป็นอะไรที่น่าประทับใจ imaginative นะครับมีจินตนาการ ส่วน slow นะครับแตกต่างไปจากพวกก็เลือกคำว่า slow ตัดทิ้งไป ข้อที่ 3 นะครับ the acting การแสดงนะครับ is excellent excellent ดีมากนะครับ tired เหนื่อย terrible แย่มากนั้นทั้งดีทั้งแย่ได้หมดแต่ tired นี่แตกต่างไปจากพวกนะครับ เลือก tired ทิ้งไป ข้อ 4 The character are ตัวละครนะครับ are slow ช้า brilliant ดีหลักแหลมเลิศประเสริฐเรืองรองนะครับนะ boring น่าเบื่อ ดังนั้นก็คือ slow อีกเหมือนกันนะครับนะช้าตัดทิ้งไป ข้อที่ 5 ครับ The plot is clever เค้าโครงของเรื่อง clever ฉลาด interesting น่าสนใจ interesting น่าสนใจ exciting excited โทษทีครับตื่นเต้น เค้าโครงของเรื่องนะครับนะ ก็ตัด excited ทิ้งไปนะครับนะ ข้อที่ 6 ครับ The script is well written script นะครับก็คือ สคริปต์รายละเอียดของแต่ละตอนนะครับ บทพูดอะไรต่างๆ well written นะครับก็เขียนออกมาได้ดีมากๆ bore น่าเบื่อ original เป็นต้นฉบับ ดังนั้นคำที่แตกต่างออกไปก็คือ bore นะครับ โอเคครับไปเร็วเลยนะครับนะ ข้อที่ 8 don't make คำสั่งบอกว่า 8A นะครับนะ ให้นักเรียนเลือกระหว่าง recommending นะครับ คือควรแก่ให้การแนะนำให้คนอื่นมาดูต่อ ให้มาทำต่อ criticizing นะครับ ก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ นะครับ วิพากษ์วิจารณ์ทั้งแง่ดีแง่ไม่ดี โดยที่ไม่มีการแนะนำนะครับนะ Which of the expression below would be used for recommending or criticizing a film? ก็ยังเกี่ยวกับบทภาพยนตร์นะครับ คือเขาบอกว่าการแสดงดังข้างล่างดังต่อไปนี้นะครับ การแสดงหมายถึงแสดงความคิดเห็นนะครับ ข้างล่างต่อไปนี้ อันไหนที่ถูกใช้เพื่อ การ recommend ก็คือการให้คำแนะนำ และอันไหนเพื่อการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับบทภาพยนตร์ Don't miss it, it's highly recommended แปลว่าอย่าพลาดนะครับนะ ขอแนะนำให้ไปชมให้ได้เลย ดังนั้นอย่างนี้ก็เป็นตัว R นะครับ recommending นะครับนะ ตอบตัว R ข้อ 2 ครับ It was disappointed, it was disappointing แหมคุณครูอ่านผิดอ่านถูกวันนี้ I wouldn't recommend it. มันน่าผิดหวังอย่างมากหนังเรื่องนี้นะครับ ฉันไม่อยากจะแนะนำเลย ก็โอเคครับ แน่นอนก็เป็น criticizing นะครับมันเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ก็ตอบตัว C นะครับ It worth seeing. You should try to see it. มันมีค่าแก่การควรแก่การรับชมนะครับ คุณควรที่จะลองไปดูนะ ดังนั้นก็ recommending นะครับตัว R ส่วนประโยคสุดท้ายนะครับ Don't bother it นะครับ ก็คือแปลว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับนะ Don't bother it. It's a waste of time เสียเวลาเปล่าๆนะครับนะ อย่าไปยุ่งกับมันเลย เสียเวลาเปล่าๆ แน่นอนนะครับ ก็เป็น criticizing นะครับ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตอบตัว C นะครับ ไปเร็วเลยนะครับผมต่อไปมาดู skill in action นะครับ ทักษะในการแสดงภาพยนตร์นะครับ ข้อ 8b เขาบอกว่า read the exchange ให้นักเรียนอ่านบทสนทนานะครับ exchange ในที่นี้ก็คือ dialogue นั่นเองนะครับ ไม่ได้แปลว่าการแลกเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ Does the speaker recommend the film or not? เขาบอกว่าผู้พูดได้ให้คำแนะนำนะครับ เน้นนะครับเกี่ยวกับบทภาพยนตร์หรือไม่ Act out similar exchange recommending or criticizing the film ให้นักเรียนเขียนบทสนทนานะครับ ให้คล้ายคลึงกันกับการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ หรือการแนะนำให้ไปดูภาพยนตร์นั้น ตัวอย่างในหนังสือนะครับเขาเขียนมาให้สองบรรทัด นั่นก็คือว่า A คุยกับ B A บอกว่า Have you seen Aquaman? คุณได้ไปดูภาพยนตร์หนังเรื่อง Aquaman แล้วหรือยัง B ก็บอกว่า Yes, I have. ใช่ผมไปดูมาแล้ว The special effects are amazing. Don't miss it. เทคนิคพิเศษนั้นเป็นอะไรที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลย อย่าพลาดไปชมนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นบทสนทนาที่ทางคู่มือครูเขาแนะนำมาให้นะครับ ดังนั้นคุณครูก็เลยนำมาเขียนแล้วก็นำมาแปลให้กับนักเรียนเลยนะครับ เพราะมันค่อนข้างยาว การสอนของครูพี่นานนะครับ ถ้าอันไหนยาวๆก็จะนำมาเขียนให้ แต่ถ้าสั้นๆนี่ไม่เขียนให้นะครับ แต่จะพูดให้ฟัง A คุยกับ B A บอกว่า Have you seen Venom? นะครับ คุณเคยไปดูภาพยนตร์หนังเรื่อง Venom มาหรือเปล่า B ว่า Yes, I have. ใช่ผมไปดูมาแล้ว You should definitely see it. The special effects are amazing. คุณควรที่จะไปดูมันนะครับ เพราะว่า special effect นั้นดีเหลือเกิน Have you seen A Star is Born? คุณเคยไปดูภาพยนตร์เรื่อง Star is Born หรือยัง Yes, I have. ฉันเคยไปดูมาแล้ว Don't bother. อย่าไปกล่าวถึงมันเลย It's a waste of time. เสียเวลาเปล่าๆนะครับ ไม่สมควรไปดูเลยนะครับเขาถามว่าผู้พูดนะครับนะได้ recommend ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับภาพยนตร์เหล่านั้นหรือไม่ ก็คือ the speaker recommend the film นะครับนะผู้พูดก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับภาพยนตร์เหล่านั้นนะครับ ต่อไปข้อที่ 9 ครับผมให้ writing a film review นะครับ ให้เขียนวิจารณ์เกี่ยวกับหนังนะครับนะ โดยให้นักเรียน read the text ให้นักเรียนอ่านใบงานนะครับ find the keywords แล้วก็ให้หา keywords นะครับปริศนาที่จะไขไปสู่บทความนั้นๆนะครับ keyword Then แล้วให้ complete the spidergram แล้วก็ให้ทำ spidergram นี้ให้เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือในหนังสือนะครับก็ทำเป็นสีวงกลมสีชมพูนี้มาให้ ส่วนในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับนะก็คือเป็นตัวอย่างนะครับนะในการที่จะทำเป็น spidergram คุณครูก็เลยไม่ได้ลบออกนะครับนะนำมานำเสนอหรือว่าเป็นตัวอย่างนะครับนะให้กับนักเรียน โดยเขาบอกว่า Your school English magazine wants reviews about favorite films ก็คือนิตยสารภาษาอังกฤษของโรงเรียนนะครับ ของนักเรียนต้องการที่จะให้นักเรียนนั้นวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับหนังภาพยนตร์ที่ชื่นชอบ ให้ write a review of your favorite films ให้นักเรียนเขียนวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับบทภาพยนตร์ที่นักเรียนชอบ โดยให้เขียน 120 to 150 words ให้เขียนประมาณ 120 ถึง 150 คำศัพท์นะครับ โดย Spidergram นะครับ ตรงกลางก็ My Favorite Film นะครับ ภาพยนตร์ที่ชื่นชอบของฉันก็จะแยกออกเป็นเรื่องต่างๆ เช่นเรื่อง recommendation นะครับ ควรแก่การแนะนำให้คนอื่นไปดูหรือเปล่า นักเรียนก็เขียนภาพยนตร์ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งนะครับ เช่นเรื่อง tense thriller นะครับ On the edge of your seat On the edge of your seat เนี่ยหมายถึงว่าเขียนระบุลงไปนะครับคำว่า on the edge of your seat เนี่ย ถ้าแปลตรงๆแปลว่าอยู่ขอบของเก้าอี้ แต่ความหมายมันก็คือว่าน่าสนใจจนลุกขึ้นไม่ได้ซะเลยนะ จนไม่อยากจะลุกขึ้นนะครับนะภาพยนตร์เรื่องนี้น่าสนใจจนไม่อยากจะลุกขึ้น ส่วน Name Type นะครับ อาจจะเป็นหนังเรื่อง A Quiet Place นะครับ เป็นหนังแนว thriller หนังแนวระลึกระทึกขวัญนะครับ ส่วนในหัวข้อ acting special effect etc นะครับ การแสดงเทคนิคพิเศษต่างๆ นั้น เราอาจจะเขียนว่า cast give amazing performance นะครับการคัดเลือกตัวดารานั้นเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ๆ นะครับ Fantastic special effect special effect ก็ดีเหลือเกิน Great music ยิ่งเพลงประกอบภาพยนตร์ก็สุดยอดมาก ๆ Summary of plot นะครับ สรุปบทความ เดี๋ยวก่อนที่จะสรุปมาดูหัวข้อนี้ก่อน Director actors ดาราผู้แสดงและก็ผู้กำกับนั้นคือใครก็เขียนชื่อมาเลยนะครับนะชื่อของดาราและก็ผู้กำกับ แล้วก็ summary of plot นะครับ สรุปเรื่อง สรุปก็คือ Alien on Earth ในเนื้อเรื่องนะครับจะมีเอเลี่ยนลงมาเที่ยวที่มันโลกมนุษย์นะครับ Hunt people by noise โดยการฆ่ามนุษย์บนพื้นโลกฆ่าโดยการใช้เสียง Many people dead ผู้คนมากมายล้มตาย One family try to survive by being completely quiet แต่มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งนะครับนะ อยู่รอดปลอดภัยมาได้ เพราะเขานั้นเงียบนะครับนะไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้น นี่คือสรุปเนื้อเรื่องประมาณนี้นะครับ ดังนั้นให้นักเรียนมาเขียนเป็นบทความอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือในสี่เหลี่ยมนี้นะครับนำมาเขียนเป็นบทความอีกทีหนึ่ง โดยคำสั่งเขาบอกว่าให้ use your note ให้ใช้โน้ตในข้อ 9 เมื่อกี้นะครับนะ In the help button นะครับ to write your review เพื่อที่จะมาเขียนบทวิจารณ์ของคุณ Follow the plan โดยให้เขียนตามแผนงานดังนี้นะครับ ก็คือที่คุณครูแปลไปเมื่อกี้นะครับ ว่าทางโรงเรียนต้องการให้เรียนเขียนในวารสารของโรงเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ ก็เขียนลงมาได้ประมาณนี้นะครับ If you're a fan of exciting thrillers, then A Quiet Place is just the film for you. คุณครูแปลสดๆเลยนะครับนะ ก็เกิดถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของหนังเรื่อง thriller หนังเรื่อง A Quiet Place นะครับ ซึ่งเป็นหนังแนวระทึกขวัญน่าตื่นเต้นนะครับนะ It is directed by John Krasinski ชื่อคนไม่อยากอ่านนะครับกลัวอ่านผิดเพราะไม่ค่อยรู้จัก Who also star in it along with Emily Blunt กำกับโดยนะครับนะจอห์นคาซินสกี้นะครับ แล้วก็เป็นดาราแสดงเป็นพระเอกด้วยนะครับ พร้อมกับเอมิลี่บันช์นะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับ There are aliens on the earth that hunt people by noise ก็จะมีเอเลี่ยนนะครับ ลงมายังสู่มนุษย์โลก แล้วก็ฆ่าผู้คนโดยการใช้เสียง Many people are dead. One family try to survive by being completely quiet. ผู้คนมากมายล้มตายนะครับ แต่มีครอบครัวหนึ่งนะครับนะเอาชีวิตรอดมาได้ เพราะเขานั้นทำตัวแบบเงียบนิ่งเฉยนะครับ ไม่ตอบโต้เอเลี่ยน Will they make it? เนื้อเรื่องนั้นเป็นอย่างไรนะครับ All the actors ดาราแสดงทั้งหมดนั้น especially Emily Blunt and John Krasinski นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็คือ Emily Blunt และก็ John Krasinski นะครับ gave amazing performance แสดงได้อย่างดีมาก ๆ เลยนะครับ The special effects are fantastic and the music is great too. Special effect ก็ดีเหลือเกินนะครับ แล้วก็ดนตรีประกอบหนังก็สุดยอดมาก ๆ Really scary แต่ว่ามันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ A Quiet Place is a wonderful film for people who love watching tense thriller and being on the edge of their seats. Don't miss it. I highly recommend it. หนังเรื่อง A Quiet Place นะครับ เป็นหนังที่น่ามหัศจรรย์ยิ่งนะครับ ผู้คนควรที่จะไปดูนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบหนังแนวระทึกขวัญนะครับนะ รับรองว่าคุณจะ ไม่ต้องการที่จะลุกขึ้นจากเก้าอี้เลยนะครับนะเขาเปรียบเทียบประมาณนั้น และสุดท้ายนี้นะครับ อย่าพลาด ผมขอแนะนำไปชมให้ได้นะครับนะ นี่คือคำแปลสดๆ สไตล์ครูนันนะครับ เอาเป็นว่าหน้าที่ 51 จบนะครับผม ไปต่อหน้า 52 ครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ